สวัสดีค่ะ ชื่อโอนะคะ ได้เดินทางกับพระเจ้ามาทั้งหมด สิบ ปีแล้ว อยากจะเป็นพยานเกี่ยวกับเรื่องที่เด่นชัดมากในช่วงปีหรือปีครึ่งเนี่ยนะคะ พระเจ้าเนี่ยอยากจะสอนเราให้รู้จักวางใจในพระเจ้า แล้วก็ อย่ากังวล เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณปีกว่านะคะ เรารู้สึกว่า เราเนี่ยทำไมทำเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยาก แล้วก็มีอยู่วันหนึ่งก็หงุดหงิดตื่นเช้าขึ้นมาก็คุยกับพระเจ้าว่า พระเจ้าอยากจะสอนอะไรกับเราในเรื่องนี้ มีการอธิษฐานแบบใหม่หรือเปล่าที่เราจะต้องเปลี่ยนแปลง พระเจ้าก็พูดกับเราขึ้นขึ้นมาทางในใจนะคะว่าลองภาวนาอธิษฐานสดุดี ยี่สิบสาม ดูสิ เราก็ไม่เข้าใจแต่ว่าก็ทำตามเพราะว่าใจเราเนี่ยชอบบทนี้อยู่แล้ว เป็นบทที่ฟังแล้วเบาใจอะนะคะนอนบนหญ้าเขียวข้างริมธารแล้วพระเจ้าจะจัดการส่วนที่เหลือ ตรงนี้ทำให้เราแค่ฟังเราก็ ชื่นใจ แล้วก็เอาไปปฏิบัติโดยการตื่นมาก็ทำที่บ้านเข้าไปที่ทำงานก็พูดอีก แล้วก็ไม่นานนักก็คือเริ่มที่จะเห็นผลนะคะว่าชีวิตเหมือนกับง่ายขึ้นในแง่ที่ว่าใครที่เราไปเจอด้วยเนี่ย เขาเมตตาเราช่วยเราให้งานมันง่ายขึ้น บางอย่างเนี่ยกลายเป็นว่าเขาทำให้เราเสร็จเลยด้วยซ้ำโดยที่เราไม่ต้องไป ทำเองนะคะเราก็รู้สึกว่า อ๋อนี่คือที่พระเจ้าบอกว่าให้ภาวนาบทนี้เนี่ย เป็นเพราะว่าเราเนี่ยคงจะอยากจะทำเองซะทั้งหมดแล้วก็กังวลบางทีก็นอนไม่หลับอย่างเงี้ยนะคะก็เราก็เลย รู้ว่าพระเจ้าหมายความว่าอะไรเราก็ใช้กับคนที่ทำงานด้วยเราก็มีการอธิษฐานตั้งแต่เช้าตอนที่คนเขายังไม่มาอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราอยากให้ทีมของเราเนี่ยรักกันแล้วก็ไว้วางใจกันนะคะอยากให้ พระเจ้าดูแลทั้งทีมเราก็เห็นผลว่าทีมเราเนี่ยงานสะดวกราบรื่นขึ้นพองานสะดวกราบรื่นขึ้นเราก็เหมือนกับยิ้มง่ายขึ้นตาเราก็เปล่งประกายนะคะคนก็ถามว่าในกาแฟของเราตอนเช้าเนี่ยใส่อะไรเข้าไปเหรอทำไมถึง สดชื่นอย่างนี้นะคะแต่ลึกๆแล้วเรารู้เลยว่าพระเจ้าเนี่ย ช่วยมาปลดปล่อยแล้วก็แบ่งเบาภาระกับเรา จากนั้นไม่นานเนี่ยพระเจ้าก็เรียกใช้เราให้ไปพูดหนุนใจให้คนที่เขากำลังหดหู่หมดความหวังพระเจ้าส่งมาทั้งหมดสี่ครอบครัว ทุกๆสองเดือนมีคนโทรมาว่ามีเรื่องแบบนี้นะคะอันที่เหมือนกับยากที่สุดก็คือเป็นคนที่ทำงานเขาอยู่ในสภาพที่กำลังจะหย่าร้างแล้วผลเนี่ยกระทบไปกับที่ลูกสาวเขาทำให้ลูกสาวเขาเนี่ยหดหู่หมดความหวังไม่ยอมไปโรงเรียนร้องไห้ฟูมฟายแล้วก็กินยาเป็นกรรมเข้าไปจะฆ่าตัวตายตัวเพื่อนเนี่ยก็บอกว่าเขาจะไม่มาทำงานแล้วร่างกายหลุดเป็นสิ่งเสี่ยงเราก็บอกว่าอย่าไปคิดอะไรมากเดี๋ยวเราจะอยากจะไปเจอลูกสาวเขาอยากจะกอดลูกสาวแล้วก็อยากจะอธิษฐานให้เขาเขาก็บอกว่าโอเคอะไรก็ได้ที่จะช่วยเขาได้ขอให้มาเลยระหว่างที่ขับรถ กลับบ้านกับสามีซึ่งวันนั้นเนี่ยก็ดึกมากแล้วก็ฝนตกอยู่ๆเราก็เหมือนกับมีภาระทางใจขึ้นมาว่าอยากจะให้หนังสือเล่มหนึ่งที่เป็นบทแต่ละบทสั้นๆอ่านแต่ละวันแล้วก็มีบทอธิษฐานปิดท้าย เราชอบเล่มนั้นแล้วเราก็อยากให้ลูกสาวเขาเราก็เลี้ยวเข้าไปในร้านหนังสือก็จอดรถเพราะว่าไม่มีร้านไหนจะเปิดเราก็ลุยเข้าไปในร้านนั้นก่อนเดินไปที่เคาน์เตอร์ถามเขาว่ามีหนังสือเล่มนี้ไหมเขาก็กดคอมพิวเตอร์เขาก็บอกว่า ไม่มีแต่เราก็รู้สึกว่าเดี๋ยวลองไปเช็คเองแล้วกันไปหาก็ไม่เจอเสร็จแล้วเรากับสามีก็บอกว่าโอเคสงสัยไม่มีแต่ว่าสักแป๊บหนึ่งสามีก็หันไปทางตู้ ด้านซ้ายมือของเขาแล้วก็บอกนี่ไง มีเจอแล้วหนังสือเล่มนี้ใช่ไหมที่หาอยู่เป็นหนังสือที่ใหม่เอี่ยมแล้วก็มีอยู่เล่มเดียวแล้วก็บอกโอ้แปลกประหลาดมากเออแต่ว่าไม่ต้องสนใจหรอกรีบไปกันเลยแล้วกันร้านจะปิดแล้วแล้วเราก็ได้เจอกับลูกสาวของเพื่อนในตอนเช้าเราก็ กอดเขาแล้วก็ให้คำหนุนใจกับเขานะคะทั้งๆที่เรารู้เลยว่าไม่รู้จะทำได้หรือเปล่าเราก็ไม่ได้รู้จักกับลูกสาวเขาแต่ว่าพอไปแล้วก็ได้ยื่นหนังสือให้เนี่ยอีกไม่นานคุณแม่เขาก็กลับมารายงานผลบอกว่าดีขึ้นทุกวันแล้วก็ทุกคืนเนี่ยเขาก็จะอ่านหนึ่งบททุกอย่างเริ่มเป็นปกติและอีกไม่นานเนี่ยพระเจ้าก็เหมือนส่งไลน์ต่อไปเข้ามาแล้วเราก็บอกว่าโอเคเดี๋ยวเราอยากจะส่งหนังสือเล่มนี้ให้กับเพื่อนคนนี้อีกแต่ปรากฏว่าเราโทรไปที่ร้านหนังสือร้านหนังสือก็บอกว่า คุณเล่มนี้นะไม่เคยมีในรัฐของคุณเลยรู้ไหมอันที่ใกล้ที่สุดอยู่ที่แคลิฟอร์เนียแล้วก็จะสั่งให้ทำให้เราแบบว่า ตกใจแล้วก็ขอบคุณพระเจ้าที่รู้เลยว่าการที่พระเจ้าเนี่ยได้สำแดงให้เราเห็นทุกอย่างเนี่ยเป็นไปได้ในน้ำพระทัยของพระเจ้าเพียงแต่ว่าเราเนี่ยจะต้องเป็นเหมือนกับท่อให้พระเจ้าเดินผ่านพระเจ้าอยากจะเรียกใช้เราแล้วถึงแม้ว่าเราไม่เข้าใจ พระเจ้าจะทำส่วนที่เหลือให้นะคะอย่างอย่างเช่นเรื่องหนังสือเนี่ยเป็นไปไม่ได้ที่ร้านหนังสือเขาก็บอกแล้วว่าไม่มีไม่มีแต่ว่าพระเจ้าก็อยากจะให้คำพูดของพระเจ้าเนี่ยปลอบประโลมคนที่อกหักหมดความหวังผลที่ออกมาเนี่ยเราก็รู้เลยว่าเป็นน้ำมือของพระเจ้าเราก็อยากจะหนุนใจพี่น้องของเราทุกคนด้วยนะคะว่าอยากให้ไว้วางใจพระเจ้าพระเจ้านั้นเป็นพระเจ้าแห่งความมหัศจรรย์เป็นพระเจ้าที่รักแล้วก็ทุกอย่างเนี่ยเป็นไปได้ขอให้เราเนี่ยเชื่อพระเจ้าอย่าได้กังวลขอบคุณค่ะ